พระพุทธรูปสูงใหญ่ หาดทรายชวนฝัน แข่งขันเรือยาว เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ พาณิชย์สนามบิน สหวิทยาเขตสตึก ประกอบไปด้วย แปด โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนสตึก โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ โรงเรียนสแกพิทยาคม โรงเรียนแคนดงพิทยาคม โรงเรียนเมืองแกพิทยาคม โรงเรียนร่อนทองพิทยาคม โรงเรียนดงพลองพิทยาคม และโรงเรียนสมเสม็ดวิทยา โรงเรียนสตึกตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ ยี่สิบสาม ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คน โดยมีนายวีรศักดิ์พินิจเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางกัญญาคู่กระสัง นายวรัตน์ภพสมานศรี นายศักดาทองดี และนางภัทรวีสินเสมอ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานที่เป็นเลิศ โรงเรียนสตึกมีการบริหารแบบมีส่วนร่วม จนเกิดเป็นรูปแบบการบริหารงาน โดยมีรูปแบบสตึกโมเดล เป็นแนวคิดในการบริหารโรงเรียนที่เน้นความพึงพอใจของผู้รับบริการ และผลักดันให้มีการกระจายอำนาจไปสู่รองผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครองให้มากที่สุด ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบ คน โดยมีนางสาวสมพิษ ผาดไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนายฉัตรชัยวิชัยพิน นายอภิมุข อภัยศรี ว่าที่ร้อยโทปริญญา กลางรำ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานที่เป็นเลิศ นายนิติธรจงโพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติ ครั้งที่ สี่ ศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิก สอวน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดโครงงานนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ วาย เอส ซี สองพันยี่สิบสอง สาขาฟิสิกส์ พลังงาน และดาราศาสตร์ และสาขาชีววิทยา โรงเรียนสแกพิทยาคม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสาม คน นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบสาม คน โดยมีดอกเตอร์ศักดา คำโส เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนแคนดงพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่สิบสอง คน มีจำนวนนักเรียน แปดร้อยสิบหก คน โดยมีนายวิวัฒน์โพธิมาศ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางลำพึง ภูวงยางนอก เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางเพชรมณี แก้วนอก ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมพงษ์ชลอรำ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานที่เป็นเลิศ มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ และประเมินผลโดยใช้รูปแบบ ซิป โมเดล ทั้งการสอนแบบออนไลน์และออนไซต์ มีการแก้ปัญหาศูนย์ รอ มส ทำให้ลดลงเหลือไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นำไปสู่การพัฒนาห้องเรียนปลอดศูนย์ รอ มส ในปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนเมืองแกพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ สิบเจ็ด ตำบลเมืองแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบสี่ คน นักเรียน จำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน โดยมีนายสุภฤกษ์พลายงาม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสิริกาศ วงศาล และนายกิติกร จวงพลงาม เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานที่เป็นเลิศ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากการประกวดผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียนที่เป็นเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนร่อนทองพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ สิบหก ตำบลร่อนทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเก้า คน นักเรียน จำนวน สามร้อยเอ็ด คน โดยมีนายธินกร อินโทโล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนร่อนทองพิทยาคม เป็นหนึ่งในสิบโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อเข้าอบรมหลักสูตร ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อดำเนินการฝึกอบรม เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือ และบุคลากรทางการลูกเสือ ได้เสริมสร้างจิตสำนึก ความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชน อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ให้เป็นการถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ โรงเรียนดงพลองพิทยาคม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลดงพลอง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสี่ คน นักเรียน จำนวน สองร้อยสี่ คน โดยมีนายวัฒนยู ซึ่งเสน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานที่เป็นเลิศ ได้รับรางวัล วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอน โดย Project Based และ Service Based Learning ระดับเหรียญเงิน ภายใต้โครงการยกระดับการจัดการเรียนการสอน ในสถาบันการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ด้วย Project Based และ Service Based Learning เพื่อพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนให้เป็นพลเมืองโลก โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนสมเสม็ดวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน นักเรียน จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คน โดยมีนายพีรพัฒน์อ่อนเรือง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน